หนึ่งบอกให้รอสุดท้ายแล้วก็จะรอรอรอต่อไปเจ็บมาจนอ๋อพี่มาสิพี่มาพี่มา
อ่ะรับตังค์ก่อนสิ อ่ะรับตังค์ก่อนสิ
ไม่ใช่มันก็ได้แค่นี้พี่รอหนูไหมล่ะหนูสิจัดแท่นคิวให้อยู่ อ่ะ
อ๋อเพลงเร็ว
อ่างั้นเดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่รอหนูแป๊บหนึ่งเนาะคุณพี่โอ้ยขอบพระคุณค่ะ
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ มารยาทงามคุณพี่ขางามอย่างไร
มารยาทดีแปดปีซ้อนแล้วนะครับคนนี้
โอ้ยขอบพระคุณค่ะ
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ มารยาทงามคุณพี่ขางามอย่างไร
มารยาทดีแปดปีซ้อนแล้วนะครับคนนี้
ขอบคุณค่ะนะคะ อ่ะขอบคุณสารวันด้วยขอบคุณกับเพลงที่นำขึ้นมาด้วยนะคะ ย่อลงมานั่งคุณพี่ไม่ต้องดีใจ งานดอกไฟเมืองเลยเราเคยเจอกันฝากสัมพันธ์รักแน่ ยังจำได้ไหมแฟนนะพี่ตามจีบน้องต่างจ้องมองตากัน นั่งดูหมอลำหนาวหนาวโทษหนาวให้กันคิดถึงพี่ทุกวันหนุ่มเมืองเลยที่เคยเอาใจ
คิดมากซะด้วย เอาเลยเหรอ
จ้ะ
ใจเย็นได้ไหม
อ่ะใจเย็นเหรอ
ทำใจไม่ได้เลย
<laughs> ออกออกจากบ้านก้าวเท้าไหนมาพี่วันนี้เราเจอแต่หมอลำนะบอกก่อนหน้าตาออกจะอินเตอร์อินเทรนขนาดนี้
ให้ให้คน ให้คนกรุงเทพมาเล่นร้องหมอลำ
<laughs> ไอ้คนกรุงเทพพี่เสกเป็นคนสุราษฎร์ธานีส่วนน้องทายเป็นคนจังหวัดตรังส่วนพี่อัดเป็นคน
บุรีรัมย์
ไม่อย่าไปหยอก <laughs> พี่อัดเป็นคนที่ไหนนะพี่ เอาบุรีรัมย์จริงๆอ๋ออ๋อบุรีรัมย์อ่ะงั้นงั้นพี่มาเขาเวลาเขาขอเพลงหมอลำพี่ลงมาร้องมาเดี๋ยวหนูไปตีกลองเองนะเข้าทางบ้านพี่เลยนั่นน่ะ
จริงจริง
เออ ทยอยทยอยนะผมยังไงนะ
วันนี้โอ้ถือว่าโชคดีมากที่ได้คิวมานะปกติคิวแน่นเอียดเลยนะฮะ
ครับผม
จริงๆวันนี้คิวน้องทรายต้องไปขุดมันนะฮะ
ว้ายตายแล้วเมื่อกี้ก็มาดีนะพี่นะ
เลยก็เลยล็อกคิวมาเล่นที่นี่ฮะ
ว้าย
พรุ่งนี้ก็ต้องไปแทงปาล์ม
ว้าย
ไปแทงปาล์มอีกแล้วก็ไปแล้วเมื่อคืนนี้ไปกรีดยาง
แล้วทำไม
นะงานเยอะมาก
<laughs> ทำไมหาคิวให้หนูแต่ละคิวนี้หนูเอาพี่ออกจากผู้จัดการเลยงั้นอ่ะ
งานเยอะมากน้องทรายนะฮะวันนี้ล็อกคิวมาล่วงหน้า
เออ ดีใจด้วยแหละเพราะว่าที่ตรงนี้อยู่ใกล้บ้านน้องทรายพอดีเลยเออนะคะยังไงน้องทรายก็ฝากติดตามไว้ด้วยกันสำหรับแฟนเพจของทรายบิ๊กเซเว่นน้องทรายยังไงน้องทรายก็ฝากติดตามไว้ด้วยกันสำหรับแฟนเพจของทรายบิ๊กเซเว่นน้องเริ่มต้มใหม่
ใช่ เอามาใหม่
เอาไหม
เอามาใหม่
เอาไหมเอามาใหม่แก้วหนึ่งก็คนมันคอแห้ง สำหรับวันนี้พวกเราวงเสกขออนุญาตส่งท้ายด้วยเพลงนี้ด้วยละกันนะคะขอบคุณรางวัลทุกๆรางวัลด้วยขอบคุณพ่อค้าแม่ขายพี่ๆทุกท่านด้วยละกันนะคะขอบคุณรวมถึงพี่ๆ organizer ทุกท่านด้วยละกันค่ะขอบคุณ
พบกับวงต่อไปนะครับผม
จ้าจ้า
ขอบคุณมากครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สุดยอดเสียงประมือให้กับวงเส
ดัังๆโอ้โห
ก โหแล้วโหแล้วอายุใส
มา ม่วนหลาย
โอ๊ยถกกันทักแทบตาย คนใต้ยังไงวะสำเนียงขึ้นนาสิก
เราก็ถือว่าคนใต้คนใต้เออ โอ้โหสนุกสนานมาก
โอ้สนุกสนานนะฮะ
โอ้โหสุดยอด
ผมถกกับคนข้างเวทีเมื่อกี้
ว่าไง
ว่าเฮ้ยสำเนียงอย่างนี้น่าจะสุไหงโกลก
จริงจริงจริงกันเหรอ
ที่ไหนได้ไปสุเหมือนกัน
สุไหน
สุรินทร์นะเนี่ย
<laughs>